สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ร้านพูนเสมอมีคิวจัดส่งรถ สอง คันด้วยกันนะคะ เป็นรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี และ แอล สามสี่ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งาน และกำลังเลือกอยู่ว่าจะซื้อร้านไหน อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ มาดูคลิปนี้ก่อนค่ะ กุ้งจะพาลูกค้าไปรีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กุ้งจะพามารีวิวรถ สอง คันนี้นะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ และ แอล สามสี่ ก่อนการจัดส่ง มาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกอง เช็ครั่วเช็คซึมให้ก่อนส่งนะคะ เช็คระบบไฟก่อนส่งนะคะสำหรับ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี คันนี้นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าเท่านั้นนะคะ ไปในสภาพแบบนี้เลย รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถมือสองสภาพป้ายแดง ไว้แบบพร้อมใช้งาน ไม่จุกจิก กุ้งแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ สามแสน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ ลูกค้าเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยค่ะลูกค้า นี่จ้า นี่เลยค่ะ ใครมีเพื่อนมีญาติกำลังมองหารถไถมือสองอยู่สามารถแนะนำได้เลยนะคะ เรามีค่าแนะนำให้นะคะ และคันถัดมานะคะเป็นรถรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้จ้ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะคะ เป็นรถ ขายสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าเลือกติดกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และตัวตัดหญ้าตัวนี้ค่ะ นี่เลยจ้า ราคาสองเอ่อหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้ะ เช็ครั่วเช็คซึมให้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหารถไถ มือสองปรับสภาพพร้อมใช้ หรือหาเครื่องตัดหญ้ามือหนึ่งสวยๆ ราคาไม่แรงนะคะ กุ้งแนะนำเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สวยอยู่นะคะ สภาพที่ดีนะคะ นี่เลยจ้ะ นี่เลยไปแบบนี้นะคะ รถเช็คพร้อมใช้ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถไถมือสองนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานและอยากได้รถที่ดีๆแบบนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์มี สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขาระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆกันกับโรงพยาบาลแกลงนะคะ และสาขาลำปางอำเภอเมืองตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรกุ้งนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ สะดวกเดินทางมาทดสอบระบบได้ด้วยตัวเองก็ได้ หรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ กุ้งแนะนำสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อออนไลน์นะคะวิดีโอคอลเท่านั้นนะคะที่จะป้องกันมิจฉาชีพได้วิดีโอคอลดูหน้าร้านดูรถกันแบบสดๆไปเลยนะคะ และชื่อบัญชีร้านพูนเสมอแทรคเตอร์เราจะใช้ชื่อบัญชีร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ในการโอนจองมัดจำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ